สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระ ทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม ข้อดีข้อเสีย เงินชราภาพ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ผู้ประกันตนหลายคนสงสัยเรื่องข้อดีข้อเสีย ของเงินชราภาพระหว่างผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีนายจ้าง หรือผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่สมัครใจ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 โดยความสมัครใจ เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคม จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ภายใน 6 เดือนตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ซึ่งการสมัครเป็นผู้ประกันตนเป็นสมาชิกประกันสังคม มีข้อดีทั้งนั้น เพราะสิทธิประกันสังคมปัจจุบันในประเทศไทยของเรา ผู้ประกันตน มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ ตามกฎหมายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นผู้ประกันตนที่มีนายจ้าง ซึ่งจะได้รับสิทธิคุ้มครอง จากสำนักงานประกันสังคม 7 กรณีด้วยกัน หรือไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 จะได้รับความคุ้มครองจากสิทธิประกันสังคม 6 กรณีด้วยกัน แต่มีผู้ประกันตนหลายคนผู้ที่ใช้แรงงานหลายคนสงสัย เฉพาะสิทธิ์ การขอรับเงินชราภาพคืนหรือกรณีชราภาพ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และผู้ประกันตนมาตรา 39 มีข้อดี และข้อเสียอย่างไร ซึ่งข้อดีไม่ต้องพูดถึงกันนะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคม ได้รับความคุ้มครองจากสำนักงานประกันสังคมอยู่แล้ว แต่ข้อเสียก็มี ซึ่งกรณีที่ผู้ประกันตนสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 โดยความสมัครใจ รู้หรือไม่ เงินบำนาญจะลดลง และเงินบำเหน็จต่อเดือนก็จะลดลงเช่นกัน อาทิเช่น หากผู้ประกันตนมาตรา 33 ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้าที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนดเกิน 15,000 บาท การคิดเฉลี่ยเงินเดือน 60 เดือนสุดท้ายตามสูตรการคิดเงินบำนาญชราภาพ จะคิดเงินเดือนเฉลี่ยเท่ากับ 15,000 บาท แต่หากผู้ประกันตนสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อเนื่อง และได้ทำการส่งเงินสมทบ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เกิน 60 เดือน หรือเกิน 60 งวด การคิดเงินเดือนเฉลี่ยสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่จะส่งเงินสมทบ หรือส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือน เกิน 180 งวด นะครับ ผู้ประกันตนจะได้รับบำนาญต่อเดือน ตามสูตรการคิดเงินเดือน เฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 จะคิดอยู่ที่ 4,800 บาททันที ไม่ว่าก่อนหน้านั้น ที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มีเงินเดือนเฉลี่ย 15,000 บาทก็ตามนะครับ จึงทำให้เงินบำนาญของผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้น้อยลง จากที่จะได้รับเงินบำนาญชราภาพขั้นต่ำสุดสำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 3,000 บาทต่อเดือน ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเพียงแค่เดือนละ 960 บาทเท่านั้น แต่หากส่งเงินสมทบน้อยกว่า 180 งวด ก็จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเป็นก้อน ซึ่งข้อเสียสำหรับนะครับการรับเงินบำเหน็จเป็นก้อนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็จะได้รับเงินบำเหน็จเป็นเงินออมต่อเดือนน้อยเช่นกัน อาทิก่อนหน้านั้นมีเงินเดือน 15,000 บาท มาตรา 33 เงินบำเหน็จต่อเดือนเท่ากับ 900 บาทต่อเดือน แต่หากสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ต่อเนื่อง จะทำให้มีเงินเก็บออมต่อเดือนน้อยลง เหลือเพียงแค่เดือน 288 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แต่ยังขอเน้นย้ำนะครับ ซึ่งมาตรา 33 มาตรา 39 ก็มีสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมเช่นกัน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ